ยังอยู่ที่งานกฐิน วัดสว่างอารมณ์บ้านหนองแวง ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายครับผม หลังจากที่ช่วงเช้านะครับผม มีการแจกโรงทานนะครับผม และก็มีการแห่กฐินสามัคคีรอบพระอุโบสถนะครับ ภาพบรรยากาศโดยรวมกะคึกคักขนาดนะครับผม มีคนมาร่วมงานอย่างหลายกันเลยครับ โดยเฉพาะขบวนแห่กฐินสามัคคีนะครับ มีคนมาร่วมแห่กันแถวยาวเหยียดเลยครับ เสร็จแล้วพวกผมก็ได้เวลาเตรียมตัวไปเพื่อฉลองงานนะครับผม กับทีมงานตะวันมิวสิกนะครับผม มื้อนี้นักร้องชายก็เป็นน้องเก้าศิวนัทนะครับผม รูปหล่อเสียงดีนะครับผม มื้อนี้มาประจำทีมงานตะวันมิวสิคหนองคาย ไปชมภาพบรรยากาศโดยรวมของงานกันเลยครับผ
ว่าเขาก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนเดียวกันสิ่งที่ว่าถือว่า
ม
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า บ้านพี่เมืองนอก อาศัยไฟเพิ่มกันเขาก็บ่ได้ถิ่มกันหมอลำป้าครับ โอ้กินข้าวก่อนเหรอโอ้ไม่เป็นไรให้ผมตั้งต้นก่อนก็ได้ครับผม ถ้าเป็นข้าวเป็นการแต่แยกอยู่ใส่เลย ก็เลยบอกว่าเอาต้นกฐินมันไปแห่ เอาไปแห่ใส่นะ เพราะว่า ผู้ใดอยากโปรยทานกับโปรยเอาญาติกัน โอ้ย ได้บุญได้กุศล จะขออนุโมทนาสา ขอ ไปมาเขาบดใจเย็นๆใจเย็นๆเขาก็ต้องย่างเร็ว ก็ถือว่าอลังการ โอ้ย โอ้ย คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังปรารถนาคิดสิ่งใดขอให้ได้ความเจริญเด้อ ทุกคนทุกครอบครัว โอ้ย ผู้มีจิตศรัทธาเป็นกระเฮ็ดความโปรยทานมาอยากขออนุโมทนาสาธุ โปรย โปรยเอา ไปเที่ยงไปเที่ยงที่นี้ดอก ดีใจนะ เห็นแล้วกับตบมือหนัก หลังจากเขาแห่เสร็จ ก็เข้าพิธี ทอดถวายกฐิน แล้วเขาก็จะได้หลังจากนั้นเขาก็จะได้มา ร่วม แต่ถือว่าในวันนี้ก็ถือว่า เป็นปัจจัยอันดีงาม ที่ มีมหรสพนั้นก็ได้ เอาเป้ยโอยทาน ระวังหัวต่ำกันด้วยล่ะ
หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในกฎหมายว่าบอกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ท่านบอกกะยานเมียเขาได้
ก็ยังเสียหัวใจไปหามองเจ็บเสียงเงียบไป เราก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบอก ถามเจ้าของคำเดียวว่าจี บ่ ว่าจีบ่ เหลือกันแล้วเศร้าว่าดอกเป็นเมียเจ้าบัวกาบ่รักก็แล้วแต่เขา นี่มีสตังค์เขาบอกอยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่าแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันด่า สวยอยากเป็นหมอดูหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันด่า จะเป็น
ฮึบฮึบฮึบหยอหยอหยอโอ้ยเนาะ ตีตรีตีติดตีตีติด จอดสักก่อนอาจารย์มวนหัวศพแต่อยากจะทุกข์ให้จะสู้ เพื่อเมียเสียแมนยกแก้วนะครับเสียแมนครับเสียแมนหนึ่งสองฮึบ ครับกับผลงานเพลงที่ เท้าเทาบอกโอเครอสักครู่เด้อ